กุนซือแมนยูยอมรับว่าการคว้ามาเซล ซาบิตเซอร์ไม่อยู่ในแผนตั้งแต่แรก แต่มี 2 เหตุผลจำเป็นที่ต้องยืมตัวมาลุยพรีเมียร์ลีก เอริก เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ 4 พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เผย 2 เหตุผลในการเซ็นสัญญาคว้ามาเซล ซาบิตเซอร์ กองกลางทีมชาติออสเตรียมาจากบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่บุนเดสลีกาเยอรมัน ด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ ทั้งนี้แมนยูเพิ่งเสียคริสเตียนอีริกเซนที่เจ็บข้อเท้าซ้ายจากเกม FA คัพรอบ 4 ที่ชนะเรดดิ้ง 3-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ต้องพักยาวจนถึงช่วงปลายเดือนเมษายนเป็นอย่างน้อย ทำให้ปีศาจแดงต้องเร่งหาตัวแทนของจอมทัพทีมชาติเดนมาร์กในวันสุดท้ายก่อนปิดตลาดนักเตะฤดูหนาวเมื่อคืนที่ผ่านมา 31 มกราคม เพื่อให้มีขุมกำลังพร้อมสำหรับการลุ้นแชมป์ทั้ง 4 รายการในซีซั่นนี้ ทั้งพรีเมียร์ลีก FA คัพ ลีกคัพ และยูโรปาลีกด้านเทนฮากพูดถึงการคว้าตัวซาบิตเซอร์ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนปิดตลาดนักเตะเดือนมกราคมว่า ในช่วงเวลาแบบนี้เรามีเวลาแค่สั้นๆ ก่อนที่จะปิดตลาดนี่ไม่ใช่สิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้แต่แรก แต่เมื่อมีปัจจัยบางอย่างเข้ามา การบาดเจ็บของอีริกเซนทำให้เราต้องพิจารณาเรื่องนี้ แม้ความจริงผมจะไม่ค่อยอยากเร่งมือในวันสุดท้ายของตลาดก็ตามแต่เราจำเป็นต้องมีทีมที่พร้อม เพื่อเติมเต็มความทะเยอทะยานของเราสำหรับแมนยูมีคิวเปิดบ้านต้อนรับนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมร่วมพรีเมียร์ลีกในศึกคาราบาวคัพลีกครับ รอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 คืนนี้ 3 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย หลังจากนัดแรกปีศาจแดงบุกไปชนะมาก่อน 3-0 เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว บินตรวจร่างกายแล้วไม่ไปแปลว่าจะได้เซ็นสัญญา บินสื่อกีฬาของเยอรมนีรายงานว่าอิโก้อดีตมิดฟิลด์เรอัลมาดริดสัญชาติสเปนเกิดเหตุพลิกล็อกดีลเซ็นสัญญากับอูนิโอนเบอร์ลินที่ในตอนแรกเป็นไปได้สวยและจะจบลงแต่ทว่าดีลได้ล่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปลายปี 2022 ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนัก เนื่องจากเพิ่งถูกเซบีย่าทีมในลีกบ้านเกิดยกเลิกสัญญามาหมาดๆซึ่งตลอด1 เดือนที่ผ่านมาเจ้าตัวก็รอข้อเสนอจากทีมอื่นๆ ซึ่งมีรายงานว่านักเตะบินมาตรวจร่างกายกับอูนิโอนเบอร์ลินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และได้ทำข้อตกลงสัญญากันแต่ติดปัญหาตรงที่ไม่สามารถตกลงเรื่องค่าเหนื่อยกันได้ จึงทำให้การเจรจาถูกยกเลิกไปในที่สุดก่อนหน้านี้มีดีลที่ทำนักเตะบินฟรีมาแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา เมื่อฮาคิมซิเยกตกลงปลงใจย้ายจากเชลซีไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยสัญญายืม 6 เดือน แต่ทว่ากลับไม่สามารถเปิดตัวได้ เนื่องจากปัญหาด้านเอกสารทำเอาเปแอเชต้องยื่นอุทธรณ์ในทันที เพื่อให้ดีลบรรลุล่วงอย่างไรก็ตามตลาดซื้อขายในยุโรปบางแห่งปิดตัวในวันนี้ ขณะที่บางแห่งอาทิเช่นเยอรมนีหรือออสเตรียจะปิดวันที่ 6 กุมภาพันธ์ส่วนซูเปอร์ลีกตุรกีปิดวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ซึ่งยังพอมีเวลาให้อิโกและอูนิออนเบอร์ลินเจรจากันได้